สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้ก็อยู่ใน แนวหน้าออนไลน์ วันอังคารที่ 7 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าก้าวไกล ไปไม่ถึงฝัน คำว่าก้าวไกลแน่นอนละครับว่าหมายถึงพรรคก้าวไกลนั่นแหละครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับคุณรุ่งเรืองบอกว่า พรรคก้าวไกลเนี่ย ยิ่งดิ้น ก็ยิ่งเดี้ยงนะครับ โดยเฉพาะในกรณีฉาวเกี่ยวกับสสลูกพรรค2คนที่ไปก่อคดีคุกคามทางเพศ เอาละ ถึงแม้ว่าจะมีการลงมติซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยการขับนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตหรือว่านายปูอัดสสกทมขับออกจากพรรคไปแล้วก็จริง แต่มันจะไม่ทำให้พรรคเนี่ยดูดีขึ้นหรอกครับหลังจากที่ครั้งแรกเมื่อวันที่1พฤศจิกายนก็มีมติขับเฉพาะนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีคนเดียวเท่านั้นนะครับ ทั้งที่ความผิดเนี่ย ทางวินัยร้ายแรงมันเป็นข้อหาเดียวกัน ครั้งแรกที่ประชุมร่วมของพรรคก้าวไกลซึ่งประกอบไปด้วยสสและก็กรรมการบริหารพรรคมีมติลงโทษนายชัยยามพวาน ด้วยการตัดสิทธิ์ที่พึงมีในฐานะสมาชิกพรรค และก็มีการกำหนดเงื่อนไขนะครับคือให้แถลงแสดงการยอมรับผิดว่าได้มีการคุกคามทางเพศจริง และให้ขอโทษกับสังคมรวมทั้งผู้เสียหายทั้ง3รายภายในวันที่4พฤศจิกายน 2566 พร้อมทั้งให้ยุติการก่อความเสียหายกับผู้เสียหายโดยตรงและโดยอ้อมทันทีนับตั้งแต่ ได้รับแจ้งคำสั่ง ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ในวันที่3พฤศจิกายน ก็เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนี่แหละครับ แม้ว่านายชัยยามพวานจะออกมาแถลงตามเงื่อนไขดังกล่าวก็จริงแต่ว่าพรรคก้าวไกลโดยกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะครับกลับเห็นว่านายชัยยามพวานเนี่ย ไม่ได้มีความสำนึกเลย หรือไม่ยอมรับเลยว่าพฤติการของตนเองเนี่ยเข้าข่ายการคุกคามทางเพศ นอกจากจะไม่ได้ขอโทษกับผู้เสียหายอย่างจริงใจแล้วเนี่ยนะครับยังจะก่อความเสียหายต่อผู้เสียหายด้วยการเปิดเผยข้อมูลของผู้เสียหายอีกด้วยเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะมีการลงมติซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างไรเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกครับ เพราะว่าเน่าไปแล้วยังไงล่ะครับมันเหมือนกับสนิมเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจนกร่อนคล้ำคือความสูญสลายของเหล็กก็ด้วยสนิมเหล็กเป็นเหตุนี่แหละครับฉันใดก็ฉันนั้นพรรคก้าวไกลเน่าก็เพราะสสในพรรคเป็นเหตุนี่แหละครับ และจากกรณีคุกคามทางเพศก็กำลังบานปลายไปถึงเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบซึ่งเวลานี้เนี่ยนายวุฒิพงษ์ทองเหลา ที่ถูกพรรคขับออกไปเนี่ยได้ออกมาสาวไส้เรื่องของผู้ช่วยสสของนางเบญจาแสงจันทร์ซึ่งเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อและเป็นกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล ออกมาแฉครับว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่นายวุฒิพงษ์เห็นว่าเป็นเกมการเมืองที่ทำให้เขาต้องถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลไม่ใช่แค่เรื่องการคุกคามทางเพศอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยร้องเรียนให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าไปตรวจสอบผู้ช่วยสสของนางเบญจาจนเกิดปัญหาขัดแย้งในพื้นที่ขึ้นมา เอาละครับจะจริงหรือว่าจะเท็จยังไงก็แล้วแต่ไม่ทราบได้หรอกครับแต่เรื่องผู้ช่วยสส เรียกรับผลประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะเนี่ยเรื่องนี้พรรคก้าวไกลต้องสอบสวนออกมาให้เกิดความกระจ่างนะครับ และก็ต้องทำให้เกิดความโปร่งใสด้วยนะครับ เหมือนกับเจตนารมณ์ของพรรคที่บอกว่าจะทำงานการเมืองแบบใหม่เรื่องทุจริตคอร์รัปชันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าจำกันได้เมื่อตอนที่มีการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย พรรคก้าวไกลเคยชูคำขวัญบอกว่ากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม คำขวัญนี้แหละครับทำให้คนไทย14ล้านเสียงเชื่อนะครับแล้วก็พากันออกไปเลือกพรรคก้าวไกลได้คะแนนกลับมาอย่างท่วมท้นเลยทีเดียว วันนี้ผ่านมาเกือบ6เดือนแล้วนะครับหลังจากการเลือกตั้งคงได้เห็นประจักษ์แล้วใช่ไหมครับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ประเทศไทยกลับจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพราะว่าได้นักการเมืองจอมปลอมและก็อ่อนหัด จากพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าไปเป็นสสในสภาผู้แทนราษฎร พูดได้ว่าประชาชนคนไทยพึ่งพาอะไรกับพรรคก้าวไกลนี่ไม่ได้เลยนะครับเพราะเวลาที่หมดไปพรรคก้าวไกลก็หมดแต่สารวนอยู่กับเรื่องการสะสางปัญหาตัวเองภายในพรรคที่เกิดจากการกระทำของสสลูกพรรค แล้วก็เป็นเรื่องที่สร้างแต่ความเสื่อมเสียครับอย่างเช่นเปิดฉากมายังไม่ทันที่กกต.จะรับรองผลการเลือกตั้ง ว่าที่สสระบบบัญชีรายชื่อ คนหนึ่งก็ต้องลาออกไปเพราะอะไรครับ เพราะว่าไปทำผิดคดีเมาแล้วขับ แล้วพอรับรองผลออกมาปรากฏว่าสสระบบเขตอีกคนหนึ่งจากจังหวัดระยองก็ต้องลาออกด้วยเช่นกันเพราะขาดคุณสมบัติในการลงสมัครเนื่องจากเคยต้องโทษในคดีวิ่งราวทรัพย์นะครับ แม้แต่ตัวของหัวหน้าพรรคเองพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่ก็มีปัญหาครับ โดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสกรณีถือหุ้นสื่อไอทีวี และถึงที่สุดเนี่ยอาจจะต้องพ้นสภาพการเป็นสสด้วยซ้ำไปนะครับพร้อมกับการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอย่างน้อย10ปีก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ อาจจะหนักหนาสาหัสยิ่งไปกว่านั้นคือพรรคก้าวไกลไม่แคล้วว่าจะต้องถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคในคดีที่ถูกร้องว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กรณีที่พรรคก้าวไกลเนี่ยไปเสนอร่างกฎหมายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายหลักในการหาเสียงเลือกตั้งด้วยนะครับ คดีหุ้นสื่อ ITV และคดีล้มล้างการปกครองคดีทั้งสองคดีนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาคดีในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้สัปดาห์หน้าครับ ส่วนจะจบโดยศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยในวันนั้นเลยหรือไม่เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่คาดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคุณรุ่งเรืองบอกว่าพรรคก้าวไกลก็น่าจะมีจุดจบไม่ต่างไปจากพรรคอนาคตใหม่นั่นแหละครับ